สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพา ทุกคนมาชมวัตถุมงคลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกครับ วัดตะโก ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันที่ เหรียญ รุ่นรวยคูณทองที่ผมชอบห้อยเป็นประจำนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเหรียญรวยคูณทอง แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่ผมห้อยก็จะเป็น พระปิดตาณอรหังของ หลวงปู่แสง วัดโพไซ จังหวัดนครพนม ท่านก็เป็นพระเกจิ รูปหนึ่งที่มีอายุ108 ปี 89 พรรษา ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ นี่ก็จะเป็นเนื้อ สังฆวานรครับ องค์นี้ เรามาชมเหรียญรวยคูณทองกันก่อน นี่ก็จะเป็นเหรียญรวยคูณทองเนื้อ ทองแดงลมดำ เรามาดูใบหน้า แววตาของหลวง ปู่ครับ นี่ก็จะเป็นแววตาของหลวงปู่ ก็เป็นเส้นผมรายละเอียด ใบหน้า แล้วก็ตรงคอ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นโค้ด ตัวนี้ผมอัดกรอบมาแล้วเรียบร้อย ผมก็สั่งกรอบมาใส่เองครับ ข้างหลังก็จะเป็นยัน แล้วก็ มีตะกรุดท้องแขนของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นี่ก็จะเป็นลศ233แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นโค้ด 4012 ตัวนี้ ครับ อักขระยันต์ เหรียญนี้ที่ผมชอบ ก็ เป็นเพราะหนึ่งคือ ผมชอบหลวงพ่อคูณแล้วก็ ทีนี้ผมก็อยากได้เหรียญหลวงพ่อรวยด้วย แต่ที่ผมเก็บไว้ก็เพราะว่า หนึ่งมี เหรียญหลวงมีหลวงพ่อรวยปลุกเสกแล้วก็หลวงพ่อคูณแล้วก็มีหลวงพ่อ ทองร่วมด้วย ก็รวมกันเป็นรุ่นรวยคูณทอง ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวกล่องก็จะเขียนไว้ว่ารวยคูณทอง หลวงพ่อรวยปาสาธิโก ตัวนี้ออกปี 2558 ครับ ส่วนนี้ก็ เป็นเนื้อสังฆวานร สังฆวานรก็จะเป็นเนื้อตะปู ตะปูที่เขาสร้างวัด ที่เขาตอกหลังคาโบสถ์กัน เป็นตะปูเก่า ตามจริงมันก็มีเรื่องเล่า ตำนาน มีเรื่องเล่าตำนานว่า ตะปูสังฆวานร ก็ได้มาจากเหล็กไหลที่พญาวานรได้ไปเก็บมา รวบรวม ไว้ แล้วก็เวลานั้นพญาวานรก็ได้สิ้นใจไปแล้วก็มา ดวงจิตก็มาติดอยู่ใน เหล็กไหลสังฆวานรนั้น เขาก็มาใช้ เพื่อทำวัตถุมงคลหลายๆอย่าง ก็ เด่นในทางเรื่อง ป้องกันคุณไสย ภูตผีปีศาจสารพัดอย่าง สำหรับตะปูสังฆวานร องค์นี้ผมเลยห้อยติดตัวไว้ เพราะว่าชอบ ไปเดินป่าเดินไรประจำ ก็เลยต้องห้อยไว้ครับห้อยติดตัวไว้ แล้วก็ ข้างหลังผมก็ ห้อยนี่ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้ตัวนี้เป็นของหลวงพ่อยอดโกสโล เจ้าคณะอำเภอโนนไทยครับ ตัวนี้ผมก็ได้ ถักไว้ใช้ ตัวนี้ เป็นเบี้ยแก้เต่าเรือนพญาเต่าเรือน ของหลวงพ่อยอด โกสโล ผมก็ห้อยหลังไว้ ตามจริงสร้อยนี้ก็เป็นสร้อยใส่พระสามองค์ แต่ผมมาตัดออก มาใส่ เป็นแบบนี้ ก็มาใส่กรอบแบบนี้ มันก็ดูสวยไป อีกแบบนึง ครับ มาก็ เป็นเหรียญของหลวงพ่อรวยอีกตามเคย ตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น รวยมหาเศรษฐี ตัวนี้ รวยมหาเศรษฐี 94 สร้างขึ้นปี 2558 เรามาดูตัวเหรียญกัน ตัวเหรียญด้านหน้าก็จะประมาณนี้ แล้วก็อยู่ในกล่อง ดูตรงห่วง ตรงห่วงแล้วก็ใบหน้าของหลวงพ่อ ตัวนี้เป็นรูปนั่งพาน แล้วก็ข้างล่างก็จะเขียนไว้ รวยมหาเศรษฐี 94ดู ข้างหลังเหรียญกัน ข้างหลังเหรียญก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ขอบตัด ขอบตัดก็ประมาณนี้ แต่ เหรียญนี้ที่ผมได้มาก็ เขา เป็นรายการที่เขาแถมมาให้ สำหรับเหรียญนี้ ที่ผมได้มา มาดูเหรียญต่อไป เหรียญนี้ผมก็เช่ามา เป็นรวยมหามงคล เหรียญนี้ ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโก นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ มาดูด้านหน้าของหลวงพ่อกัน ด้านหน้าก็จะเขียนว่า พระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยปาสาธิโก ดูใบหน้าแววตาครับ ใบหน้าหลวงพ่อก็จะประมาณนี้ แววตา ตัวหนังสือแล้วก็มีโค้ด ตอกอยู่ข้าง ดูข้างหลังกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่ผมเช่ามาแล้วก็มาเก็บไว้ ไม่ได้ใช้งาน จะเช่ามาชอบเช่ามาแล้วก็มาเก็บไว้ แต่จะใช้งานเฉพาะองค์ที่ชอบ ก็ไม่กี่องค์ที่ไว้ใช้ ข้างหลังก็จะเป็นเขียนว่ารุ่นรวยมหามงคล แล้วก็จะมีพญาไก่ วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยา พ.ศ. 2559 สำหรับเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ดูสวยแล้วก็เห็นเขาเช่าหากันอยู่ประจำ แต่ก็เป็นเหรียญที่ราคาไม่แพง ราคาที่จับต้องได้ครับ ราคาแค่หลักร้อยสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่ง แต่เป็นเหรียญที่ไม่ใหญ่นะ เหรียญนี้ เหรียญที่ไม่ใหญ่ มันสำหรับเด็กไว้ ถ้าใครจะอยากได้ไว้ให้เด็กห้อยก็พอดีเลย ไม่ใหญ่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ สำหรับเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ให้เด็กให้อะไรห้อยได้ ดูสวยครับ แต่ว่าสิ่งที่จะมาเล่าก็คือเหรียญของหลวงพ่อรวยถ้ามีราคาแล้วก็จะพบเจอเหรียญเก๊ เหรียญเก๊ผมก็เห็นคนเช่าหากัน โดยเฉพาะผมเห็นเหรียญเนี่ย เหรียญรุ่นรวยคูณทอง เหรียญรุ่นรวยคูณทองก็มีคนเช่าหากัน แต่ว่าผมมองดูแล้วเป็นเหรียญเก๊ที่เขาเช่ามาในเว็บกัน แต่ว่าก็เห็นคนเช่าเยอะ เพราะว่าราคาเหรียญ ตัวราคาเหรียญก็ประมาณเขาขายอยู่ประมาณ 400-500 แต่มองดูแล้วมันเป็นเหรียญเก๊ เพราะว่าโค้ดเรื่องตัวหนังสือตัวเลขตัวอะไรอ่ะมันผิดเพี้ยน แล้วก็แววตาใบหน้าของหลวงพ่อ แต่ว่าก็ยังมีคนเช่าอยู่ แต่เหรียญแท้ก็ราคาก็ไม่แพง ไม่ ราคายังไม่แพง แต่แปลกว่าทำไมคนถึงเช่าเหรียญเก๊กันไปเยอะ ขายดีกว่าเหรียญแท้อีก และทีนี้ ไปดูน่าจะเป็นการเช่าไปศึกษาหรือว่า เอาไปเปรียบเทียบกับเหรียญแท้ก็อาจจะเป็นไปได้ เผื่อวันข้างหน้า เผื่ออนาคตข้างหน้า เขาไปแยกแยะกันว่าการทำเก๊ มันทำยังไง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นได้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันนะครับ ขอบคุณครับ